ถ้าทำไม่ได้ก็ลาออกไป ลูกจ้างก็เลยไปเขียนใบลาออก พร้อมกับไปฟ้องเรียกค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรม เพราะว่าโดนกดดันให้ลาออก แล้วก็ฟ้องได้ด้วยนะ นายจ้างจะต้องจ่ายค่าเสียหายให้ แล้วก็ค่าชดเชยด้วย เพราะว่าลูกจ้างเขาไม่ได้ทำผิดอะไรไง lawจริงหรือ lawหลอกครับผม
ผมว่าน่าจะหลอกเพราะว่า เป็นใบลาออก
อ่า
ไม่ใช่โดนไล่ออก
อืม
จริงครับ
อ่ะ lawจริง โอเค <laughs> พี่อาย
จริงจริงครับ
เอาแล้ว จริงเนี่ย
lawจริงใช่ไหมคะคำตอบคือ lawหลอกนะคะผมน้องสืบ
<laughs>
โลก เพราะว่าเราไปเขียนใบลาออกไงคะทุกคนอย่าไปเชื่อนายจ้างเด็ดขาดพลอยขอเน้นย้ำเลยคะนายจ้างไม่มีสิทธิ์บังคับให้เราลาออก แต่ถ้าเรารู้สึกกดดันโอ๊ยหนูเลยต้องไปเขียนใบลาออกหนูอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วพลอยต้องบอกว่ากฎหมายไม่มีความรู้สึก ดังนั้นเมื่อเราไปเขียนใบลาออกเอง เขาไม่ได้มีสถานการณ์บังคับให้เราเขียนเราไปเขียนเองเนี่ยสุดท้ายไปฟ้องเนี่ยโอกาสชนะน้อยมาก เราจะไม่มีสิทธิ์ได้รับอะไรเลย นอกจากค่าจ้างงวดสุดท้าย ฉะนั้นการถูกบีบให้ลาออก บีบด้วยความรู้สึกทำอะไรได้ ถ้าตอนนี้เรายังไม่สะดวกหางานใหม่ ก็อาจจะต้องทนทำไปก่อนนะคะ เพราะถ้าเราไปเขียนใบลาออกมันเท่ากับลาออกเนาะแล้วก็ระหว่างนี้ก็อาจจะไปหางานใหม่ แต่ถ้ามันเป็นกรณีที่นายจ้างเขากดดันด้วยสถานการณ์ที่ทำให้เราไม่มีทางเลือก เช่น เธอต้องเซ็นเดี๋ยวนี้นะ ไม่งั้นเงินเดือนงวดสุดท้ายฉันไม่จ่าย หรือถ้าไม่เซ็นจะล็อกห้องประชุมแล้วก็ไม่ให้ออกจากห้องประชุมแบบเนี้ย <laughs> พี่อาย มันมีกรณีแบบนี้ ถ้าเราเซ็นไปด้วยสถานการณ์แบบนี้ค่ะ ก็ยังสามารถไปฟ้องศาลได้ ถือว่านายจ้างเลิกจ้างไม่เป็นธรรม เราก็มีสิทธิ์เรียกเงินตามกฎหมายแรงงานได้ทุกอย่างเลย ดังนั้นทำไม่ได้ก็ลาออกไปไม่ต้องลาออกนะคะ ไม่มีใครมาบังคับให้เราลาออก นายจ้างไม่มีสิทธิ์บังคับให้เราลาออกค่ะ